หนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ออกเสียงดัง ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ครั้งสุดท้าย ซ้ายหยุด หนอ ยืนหนอ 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 อยากกราบ หนอ อยากกราบ หนอ อยากกราบ หนอ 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 ยืน หนอ ยืน หนอ ยืน หนอ อยากเดิน หนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง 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 หนอ ขวา ย่าง หนอ ก้าวสุดท้ายซ้ายหยุด หนอ ยืนหนอ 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 อยากกราบหนอ อยากกราบหนอ อยากกราบ หนอ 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 อ่ะสำรวจแถวหน่อยนะ ข้างหน้าให้ตรงข้างๆแล้วก็ตรงกัน ถ้าใครเร็วขึ้นไปก็ถอยหลังลงมา ดูซ้ายดูขวาหมด ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวา ย่าง หนอ ซ้ายย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่างหนอ ซ้าย ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ก้าวสุดท้าย ซ้ายหยุด หนอ ยืนหนอ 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 อยากกราบ หนอ อยากกราบหนอ อยากกราบหนอ กราบ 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 หนอ ยืนหนอ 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 อยากนั่งหนอ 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 เดินกำหนดเงียบในอาสนะของเรา เมื่อถึงอาสนะของเราแล้วก็ยืนเนาะกำหนดยืนหนอสามครั้ง แล้วก็กำหนดอยากนั่งหนอ อยากนั่งหนอแล้วจึงค่อยๆย่อตัวลงนั่ง นะก็ให้มี สติสัมปชัญญะ อยู่ในอิริยาบถ นะการขยับการ เคลื่อนไหวของเรา นะ เราจะไม่ส่งจิตออกข้างนอก อยู่ในกาย กายยาวานาคืบของเรานะ เมื่อถึงที่แล้วก็กำหนด นั่ง มีสติมีสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ ก็ นั่งในท่าขัดสมาธินะ ใช้มือขวาทับมือซ้าย นั่งขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวา ซ้อนทับมือซ้ายนะ ตั้งกายให้ตรง ยืดตัวตรงๆไว้ก่อน เพราะธรรมชาติจะมางอลง แต่เราก็ทำให้ขืนให้ได้สมาธิของเราก่อน